ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวมาต่อเนื่องอีกนิดนึงครับสำหรับ Enos PLC ยังค้างในเรื่องของตัวการตั้งค่า ไอ ดี Slave ของตัวเซนเซอร์ XY-MD ศูนย์สอง จากคลิปที่แล้วนะครับ วิธีการตั้งค่า ไอ ดี Slave ตัวนี้ตามที่เราต้องการเพื่อที่จะเข้าไปเซตติดตั้งกับระบบ เพื่อไม่ให้ station หรือ Slave ไอ ดี มันซ้ำกัน ทำยังไง เดี๋ยวมาดูกันครับผม เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ตอนนี้ผมยัง connect ไว้อยู่เหมือนเดิม เลือกเลยครับออย่างตัวที่ สามสิบ ตัวนี้ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ เราก็จะได้ Dialog Box ตัวนี้ ที่มีชื่อว่า Write Single Register อ่าเป็น station เท่าไหร่ดี สมมติ สามสิบเอ็ด แล้วกันเนาะ เปลี่ยนเป็น สามสิบเอ็ด จากของเดิม ไอ ดี Slave สามสิบ ที่ตำแหน่ง address สองห้าเจ็ด ผมเปลี่ยนเป็น ไอ ดี Slave ที่ สามสิบเอ็ด แล้วผม send send เลยตัวนี้ ครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้เปลี่ยนละ เป็น สามสิบเอ็ด ละ สามสิบเอ็ด ละ ทีนี้หลังจากที่เรา write เข้าไปเปลี่ยนค่าเข้าไปแล้ว เราต้องทำการ off ไฟหรือว่าตัดไฟเลี้ยงมันก่อน สักแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยจ่ายไฟเลี้ยงให้มันใหม่ นะครับ เดี๋ยวผมจะ ตัดไฟเลี้ยงมันก่อน ตัดทำตามขั้นตอนครับ รอสักแป๊บหนึ่ง รอให้ตัวไฟมัน discharge ก่อน พอมันเข้าสู่โหมด sleep เดี๋ยวเสียบใหม่ จะเห็นว่าตอนนี้ power supply ผม ตัวนี้ ไม่มีไฟละ ไฟไม่มีเลี้ยงกับตัว เซนเซอร์ตัวที่ ยี่สิบเก้า กับ สามสิบเอ็ด ไม่มีละตอนนี้ ส่วนตัวนี้ผมยังคงเสียบคอมพิวเตอร์อยู่ไม่ไม่เกี่ยวคนละส่วนกัน เดี๋ยวผมจะ supply จ่ายไฟเข้าไปใหม่ ตอนนี้ผมได้จ่ายไฟให้กับตัว ตัว เซนเซอร์ใหม่ เดี๋ยวลองมา connect กันใหม่ เมื่อกี้เปลี่ยนไปนะครับตัวนี้ ผมเลือกตัวนี้ใหม่ ผมเลือกเป็น อ่ะ เมื่อกี้สามสิบผมยังไม่เปลี่ยนเนาะ ผมเปลี่ยนเป็นค่าเดิมหมดแล้วผมจะลองเรียกดูก่อน เรียก อุณหภูมิมาดูอุณหภูมิกับความชื้น นี่เป็น Data ตัวที่หนึ่งจำนวนสองข้อมูล apply เห็นไหมครับไม่ไม่สามารถที่จะหาเจอละ เพราะว่า ไอ ดี slave ได้เปลี่ยนละ ทีนี้ผมลองเลือกเลือกใหม่ เลือกเป็น station A ไอ ดี slave ที่สาม สาม สาม สามสิบเอ็ด เพราะเมื่อกี้ผมเปลี่ยนเป็นสามสิบหนึ่งนะ แล้ว เลือก function code ที่สี่เหมือนเดิมแล้วลอง apply ใหม่ นี่ครับ ได้ Data ของอุณหภูมิและความชื้นกลับมาแล้ว ทีนี้จะดู ไอ ดี slave เปลี่ยนไปจริงหรือเปล่า ก็ลองเลือกดู ลองเรียกดูนะครับ เปลี่ยนไปเป็น function code ที่ศูนย์สาม แล้วอย่าลืมเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับเปลี่ยน Data Address ตำแหน่งที่เขาอยู่ เป็นเลขสามสิบแล้วก็ใส่สองห้าเจ็ดก็ได้ ผมเรียกใหม่ เจอไหมไม่เจอ ไม่เจอผิดอะไรผิดตรงนี้ครับ ใส่ไม่ครบมีแค่ห้ากับเจ็ดผมพิมพ์ไม่ติดอันนึงเอาใหม่ครั้ง เป็นสองห้าเจ็ด นี่ครับ ไอ ดี slave ตัวนี้เปลี่ยนไปละ จากเมื่อกี้เป็นสามสิบตัวนี้ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นสามหนึ่งละ นั่นหมายความว่าเวลาที่เราจะ หยิบไปใช้งานสมมุติว่าเรามี ลูกข่ายเยอะๆเพราะว่าตัวเนี้ย เซนเซอร์ตัวเนี้ยจาก Factory Setting ก็มาจะเป็นหนึ่งทุกตัวเลย แต่เรามีทั้งหมดสักห้าหกจุดเนี่ย เราจะไปหนึ่ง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 เลยมันไม่ได้ครับมันซ้ำกันมันหากันไม่เจอใช้ได้แค่ตัวเดียว เราจะต้องทำการ ปรับตั้งค่าพารามิเตอร์ก่อนนำไปใช้งาน ด้วยวิธีการนี้เราสามารถที่จะปรับตั้งค่าให้เป็น slave number อะไรก็ได้ ตามที่ range เขากำหนดก็คือหนึ่งถึงสองสี่เจ็ดตรงนี้เราสามารถเอาไปตั้งใช้งานได้แล้ว นำไปใช้เขียนในรูปแบบ ฟังก์ชัน ใน PLC เพื่อนำข้อมูลที่เป็นอุณหภูมิและความชื้นไปใช้งานเพื่อประกอบการ process การทำงานต่อไปได้ครับ ตามนี้ครับการเปลี่ยน ไอ ดี slave ให้กับตัว เซนเซอร์ เอ็ก วาย เอ็ม ดี ศูนย์สอง โดยใช้ตัวซอฟต์แวร์ Modbus Pool เป็นตัว generate ค่าครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเรื่องของเซนเซอร์ตัวนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวจะเจอกันในคลิปต่อไปคือเอาเข้าต่อกับตัว PLC เพื่อไปทำ process การทำงานต่อไปครับ ขอบคุณครับ